สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว แซด สี่ ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้อยู่ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะวันนี้เราจะมาสอนนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการเซตค่ามาโครต่างๆนะครับไม่ของเป็นอุปกรณ์ gaming gear นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเมาส์นะครับหรือจะเป็นตัวของคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยใช้เป็นของ logitech นะครับแล้วก็เรื่องของอุปกรณ์ต่างๆเดี๋ยวผมปักลิงก์ข้อมูลต่างๆไว้ให้ข้างล่างคลิปใครที่สนใจก็ไปซื้อได้นะครับเป็นร้านค้าที่ผมซื้อด้วยและที่สำคัญไปมากกว่านั้นคือเป็นของที่ผมใช้จริงๆนะครับถ้าใครที่มีข้อมูลตกหล่นอะไรเงี้ยสามารถที่จะถามผมได้โดยตรงเลยนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดการ์ดเอ่อหน้าจอหรือเกี่ยวกับเรื่องของ กล้องหรือไมค์ต่างๆเนี่ยผมผมใช้เองกับตัวนะครับผมก็จะค่อนข้างรู้รายละเอียดตรงนี้เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะจ๊ะตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า เอออีนี่แบบผมว่างไงผมไปทำ challenge นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการหมุนสล็อตนี่แหละ อยากรู้ว่าเอ้ยไอสล็อตเนี่ยถ้าเราหมุนแล้วเราจะได้ฉายาเนี่ยออกมากี่อันนะครับผมก็ทำการทดลองนะครับหมุนฉายาเอ่อสล็อตเนี่ยอยู่ที่ประมาณนะครับผม หนึ่ง เอ็ม เหรียญนะครับเน้นนะครับ หนึ่ง เอ็ม เหรียญก็คือแบบหมุนแบบหนักมากก็มีฉายาตัวของ Shadow เอ่อตัวของ Shadow Panther นะครับผมที่ได้มานะครับแล้วก็ฉายาถึกนะซึ่งตอนนี้ก็พยายามหมุนไปเรื่อยๆอยู่นะครับอืมก็ประมาณนี้นะครับกล่องก็ได้มาเกือบ สามหมื่น แล้วนะครับวิธีการเซตค่า <coughs> มาหน้าโปรแกรมกันนะครับอืมหน้าโปรแกรมกันเลยอันนี้ผมไม่ได้ใช้โปรแกรมนอกนะเพื่อนๆอันนี้ผมใช้เป็นตัวของโปรแกรมเอ่อของอุปกรณ์ Gaming Gear เลยนะครับผมที่มีการเซตค่าไว้นะครับอืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเค <coughs> อ่าตัวของเมาส์เพื่อนๆอาจจะไม่ได้เห็นนะครับเพราะผมเอาเมาส์ไปอีกเครื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าเครื่องหลักผมต้องการทำงานด้วยนะครับจะใช้ตัวของมาโครคีย์บอร์ดเป็นหลักนะครับส่วนตัวของเมาส์เองก็สามารถ setting ค่าได้เหมือนกันเลยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะอืมมาทีเนี้ยตัวของมาหน้าต่างตัวของมาโครแล้วใช่ไหมทีเนี้ย <coughs> พอมาหน้านี้เสร็จปั๊บเนี่ยเวลาที่เราใช้อุปกรณ์ของสมมติผมใช้ของ logitech ใช่ไหม logitech เนี่ยมันจะขึ้นมาว่าเอ้ยสิ่งที่เราใช้เนี่ยมีของอะไรบ้างอย่างกล้องเนี่ยผมเป็นกล้อง logitech คีย์บอร์ดผมเป็นคีย์บอร์ด logitech นะผมก็ติ๊กไปนะครับผมอ่ะทีนี้มันก็จะบอกมันก็จะมีเอ่อคำสั่งการเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจมากสิ่งที่เราต้องสนใจก็คือตัวของมาโครนั่นเองครับอันนี้คือมาโครที่ผมมีการ setting ค่าไปแล้วนะครับว่าผมอ่ะเอ่อมีการ setting มาโครอะไรยังไงบ้างก็คือจะเป็นพวกสล็อตเปิดของแล้วก็เลขบัญชีนะครับจริงๆมันสามารถที่จะ setting ได้หลากหลายมากๆแต่นี้จะสอนแค่ตัวของสล็อตแค่นั้นเองนะครับผมจะมาสอนสล็อตนั่นเองนะครับผมอ่ะทีเนี้ย สมมติว่าเพื่อนๆเข้ามาตรงหน้านี้เสร็จปั๊บเข้ามาคำว่า new ตัวของมาโครนะครับผมมาปุ๊บแล้วเราก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้อ่ะ ตั้งชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆจะตั้งนะครับอันนี้ไม่ได้ผิดกฎเกมนะครับเพราะว่าทางที่ทางทีมงานเขาออกมาพูดชัดเจนแล้วครับว่าตัวของมาโครนั้นไม่ได้ผิดกฎเกมแต่อย่างใดนะครับถ้ามาจากอุปกรณ์ gaming gear นะครับเมาส์คีย์บอร์ดอะไรพวกนี้ไม่ได้ผิดกฎเกมนั่นเองนะครับอ่ะสมมติผมเซตค่าไปปั๊บ เออจริงๆอ่ะการใช้งานหรือการสั่งการของมันอ่ะออกเป็นแบบหลายส่วนมากนะผมอันนี้ผมไม่ได้ลง detail เยอะแล้วกันเนาะใครที่แบบเออเก่งๆก็ <coughs> เออใครที่แบบเก่งภาษาก็สามารถที่จะมาเหมือนคล้ายๆกับว่า มาหาข้อมูลตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวของสล็อตเนี่ยเป็นเป็นสล็อตเป็นเป็นหัวข้อที่สามครับติ๊กมานะครับ อันนี้มันจะเป็นการวน loop ทุกคนก็คือทำแบบวนๆไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมอ่ะก็วิธีการง่ายๆครับ กดคำว่า start ครับนี่ start ปุ๊บ record ครับ record ในที่นี้ก็คือ record เวลาที่เราจะให้ตัวของคำสั่งการของเราเป็นอะไรตัวอย่างเช่น enter ก็ enter ไปประมาณนี้นะครับ อย่าง slot เนี่ยเอาแค่ enter ก็พอแล้วครับ กดไปปุ๊บ กด enter ครับในตัวของเอ่อคีย์บอร์ดเอ่อมาเขาเรียกว่าอะไรคีย์บอร์ดเราปึ๊กนี่นี่ประมาณนี้นะครับผมอ่าแล้วเราก็กด stop ตึ๊บประมาณนี้นะครับ ทีนี้มันก็สามารถที่จะเซตค่าเวลาได้ด้วยนะครับผมอ่ะอย่างตัวของเวลาเนี่ยเราอยากให้มันอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งวิแล้วก็กดไปหนึ่งวิหนึ่งวิปุ๊บแล้วก็ save จึบประมาณนี้นะครับผมอ่ะแต่อันนี้ผม อันนี้ผมแบบ set set ค่าให้ดูเฉยๆนะครับ ถ้าถ้าหน้าต่างจริงๆของของสล็อตผมมันจะเป็นแบบประมาณนี้ ผมให้ดูนะครับปึ๊บอ่าฮะ create new game app นี่ new game app นะครับ มันก็จะมีบอกนะครับผมว่าเออสิ่งที่เรา set macro ไว้มีอะไรบ้างนะครับผมเออจึ๊บ <coughs> แล้วก็ตัวของสล็อตนี่สล็อตที่ผมเซตไว้เนี่ยเห็นไหมก็จะเป็นหัวข้อที่ สาม อย่างที่เมื่อกี้ที่สอนไปเลย แล้วก็ setting ครับ space bar นี่สองครั้งนะครับผมแล้วก็เอ่อความเร็วเนี่ยหนึ่ง millisec นะครับผมก็คือไวมากนะครับผมอ่ะหน้าต่างของมันก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอ่ะงงปะไม่งงกันใช่ไหมถ้างงก็ถามส่วนตัวได้ครับทักมาถามได้เลยนะครับผมเออแต่ถ้าไม่งงก็ทำไปนะครับ <laughs> เพื่ออะไรนะครับผมอ่ะกด save ไปทีเนี้ยผมจะทำการกดปุ่ม เอฟ ห้า นะครับกลุ่ม เอฟ ห้า ปุ๊บมันก็จะเข้าหน้าสล็อตแล้วมันก็จะหมุนแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองครับประมาณนี้เห็นไหมอืมมันก็จะหมุนแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองครับผมอ่านี่เห็นไหม ก็ไม่ต้องทำอะไรครับ เวลาที่ผมนอนหรือเวลาที่ผมไปทำข้างนอกหรือไปทำอะไรต่างๆเนี่ยผมก็จะปล่อยตัวเนี้ยหมุนไปเรื่อยๆเองนั่นเองนะครับผมเอ่อที่ของการหมุนสล็อตเนี่ยจริงๆมันแล้วแต่คอมของเราด้วยนะครับบางคนตั้งตัวของหนึ่ง millisec ก็จริงครับแต่ตัวของสล็อตเนี่ยมันจะ lag มากนะผมให้เราปรับตัวของเวลาตรงนี้ให้แบบปรับไปประมาณหนึ่งนะครับทำให้คอมเราไม่ lag นะครับบางคนนี่ปรับปั๊บเนี่ยคือแบบคอมกระตุกเนี่ยไม่ได้นะครับดังนั้นนะต้องไปดูด้วยว่าเออเวลาไหนถึงจะเหมาะกับคอมเรานั่นเองนะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่ผมใช้แล้วกันเนาะเวลาที่เราจะกดหยุดนะครับเราก็กดตัวของ เอฟ ห้า อีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยมันก็จะหยุดให้แล้วเรียบร้อยนะครับอืมประมาณนั้นนะครับเป็นคำสั่งการที่แบบเหมือนคล้ายๆกับประมาณว่าเออถ้าเรากดครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะกดปุ่มนี้อีกครั้งหนึ่งถึงจะหยุดนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นสอนแค่การปั่นสล็อตเท่านั้นนะครับจะไม่มีการสอนอย่างอื่นนะครับเรื่องของการย่อย skill หรือต่างๆ ไม่สอนนะครับสสอนแค่สล็อตแค่นั้นเองนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วก็ขายของด้วย <laughs> ขายของก่อนเลยตอนนี้ขายอยู่นะครับผมฉายา Shadow Panther นะครับตอนนี้เหลืออยู่ หก อันนะครับอีกคนอีกอันนึงอ่ะคนมาจองไว้แล้วนะครับผมแล้วก็ฉายาถึกนะครับผมอ่าอันนี้อันละสามร้อยบาทนะครับอันนี้อันละ หนึ่งเค นั่นเองนะครับผมทีนี้หลายๆคนก็คงสงสัยว่าเอ้ยอีนี่หมุนเออสล็อตมาภาพรวมนะครับผมจะประมาณแล้วกันเนาะประมาณสัก หนึ่ง เอ็ม เหรียญอ่ะเออประมาณ แปดร้อย เค เหรียญเนี่ยมันได้ตัวของ Shadow กี่อันนะครับ Shadow ผมได้ประมาณอยู่ที่สักแถวๆสิบเอ็ด อันนะครับผมอ่ะฉายา Shadow เนี่ยได้ประมาณ สิบเอ็ด อันนะครับถามว่าคุ้มไหมเออสล็อตเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย เอ็ม เนาะ เดี๋ยวคลิปแยกผมทำให้นะครับ สี่ร้อย เอ็ม คูณยี่สิบห้า ก็จะอยู่ที่ประมาณหมื่นหนึ่งแล้วเราได้ตัวของฉายา Shadow มาอีกประมาณ สิบเอ็ด อันเนี่ย แล้วก็ฉายาถึกอีกนิดหน่อยนะครับประมาณ สี่ห้า อันนั้นผมจำเป๊ะๆไม่ได้ มันได้กำไรอยู่ครับ แต่ว่ากำไรมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นทุกคนกำไรมันอยู่ที่ประมาณสักแถวๆหลัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองครับ ถ้ามากๆก็จะประมาณสักแถวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่กับการขายของของเราว่า เอ้ย คุณขายของเนี่ย rate ราคาประมาณไหน ซึ่งเออ rate เฉลี่ยในการที่หมุนสล็อตเนี่ยมันมันไม่ได้ตายตัวขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมลองมาเนี่ย ถ้าคุณอยากจะได้ฉายาเลยเนี่ย คุณจะต้องหมุนสล็อตประมาณสัก หนึ่งร้อย เค เหรียญต่อหนึ่งฉายา Shadow นั่นเองครับ ประมาณนี้ ก็ตีเป็นมูลค่าทางทาง M ก็จะประมาณสัก สี่สิบ เอ็ม ประมาณนี้ หรือถ้าเป็น rate เงินนอกก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสักพันหนึ่งขึ้นไปประมาณนี้นะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นก็อาจจะไม่ค่อยได้แบบคุ้มค่ากับ ไม่ค่อยคุ้มค่ากับการปั่นสล็อต แต่ถ้าใครที่หมุนแป๊บๆเนี่ยแล้วได้อะก็ถือว่าดวงดีไปนั่นเองนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปหมุนสล็อตต่อก่อนละกันนะจ๊ะนี่ประมาณนี้เดี๋ยวผมเซตค่าไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรเนี่ยเห็นไหมโอ้อันนี้อันนี้ผมผมต้องเออมันต้องอยู่หน้าจอด้วยนะครับ มันต้องอยู่หน้าจอแบบนี้ด้วยนะครับ พยายามให้มันอยู่หน้าจอนะครับ ถ้าเราไปทำอย่างอื่นไปคลิกข้างนอกอย่างอื่นเนี่ยมันมันมันไม่ได้แล้วนะครับ ทุกคนอันนี้เห็นไหมผมผมมาคลิกข้างนอกเนี่ยไม่ได้นะครับ แสดงว่าเราต้องอยู่หน้าจอตลอดเลยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นก็คือปล่อยไว้เวลาที่เราไปทำอย่างอื่นนั่นเองนะจ๊ะไปแล้วบี